แล้วก็สุดท้ายก็
ที่จริงก็เทศบาลตำบลมะรือโบตกแต่ก่อนหน้านี้นั้นประชากรที่อยู่ในพื้นที่ก็ส่วนมากเป็นไทยมุสลิมเกือบทั้งหมด อาชีพส่วนมากเป็นเกษตรกร ปัญหาในพื้นที่หลักๆนะหนึ่งก็ถ้าเป็นเยาวชนนะก็มันเกี่ยวกับยาเสพติดเยอะ ยาเสพติดนี่ก็เป็นอันดับต้นๆของพื้นที่นะครับ
เดิมที่ประมาณปี 57 เราเป็นลูกขายของเทศบาลรือเสาะก่อน หลังจากนั้นเราก็ร่วมแล้วก็ทางร่วมกับทางรือเสาะได้ประมาณ 2 ปีครึ่ง ก็ทางสวพและก็ผู้ใหญ่ชวนให้เป็นสปง แล้วก็มีเรื่องประเด็นที่เราต้องแก้ไขคือเรื่องยาเสพติดในเทศบาลนี่แหละ อยากจะทำยังไงให้เรื่องยาเสพติดในชุมชนในเทศบาลนี้ลดลง เราก็ พยายามทับทามคนที่มีปัญหาคิดว่ามีปัญหาเหมือนกัน ปัญหาในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ก็ดีเทศบาลก็ดี เราก็เริ่มจากจุดนั้นเพราะว่าเห็นประเด็นว่านี่คือปัญหาของสังคม เช่นปัญหายาเสพติด ก็เลยเชิญชวนมาไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นทางองค์กรศาสนาก็ดีเราก็รวมมาเป็นกลุ่ม เพราะว่าเรามี2วิธีด้วยกันคือใช้ข้อบังคับใช้เงื่อนไขเกี่ยวกับองค์กรของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ทางด้านเทศบาลก็ดีว่าใครสูบบุหรี่ตรงนี้ทิ้งก้นบุหรี่ต้องปรับเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ถ้าสมมุติว่าสูบบุหรี่ถ้ายังสูบบุหรี่ต้องวางมัดจำเรื่องเงิน 2,000 บาทถ้าเลิกบุหรี่ก็เอาสามารถเอาเงินกลับได้แล้วก็เราต้องชวนศาสนามาด้วยเพราะเราใช้เงื่อนไขของสังคมและก็เงื่อนไขของศาสนาด้วยเพราะศาสนาอิสลามเนี่ย เขาห้ามในเรื่องบุหรี่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เราสูบเข้าไปแล้วเป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับอิสลามดังนั้นผู้นำศาสนาต้องมีความรับผิดชอบในตรงนี้ก็เลยชักชวนได้ง่ายเพราะเราใช้ในเรื่องหลักการศาสนา
จริงๆเรื่องเราก็ไม่ได้เลือกว่าเป็นหลักนะแต่ว่าพอผลออกมาแล้วเขามองว่าเป็นประเด็นที่โดดเด่นนะครับคือเรื่องของการขับเคลื่อนเด็กและเยาวชนนะครับโดยผ่านกลไกของสภาเด็กและเยาวชนนะครับทางตำบลสารไมเองนะเราก็ได้เพิ่งได้รับรางวัลต้นแบบการมีส่วนร่วมของสภาเด็กและเยาวชนนะครับจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ด้วยสภาพตำบลสารใหม่เรานะมีประชากรอยู่ประมาณ 10,890 คนนะครับแล้วก็มี เด็กประมาณ 4,700 กว่าคนนะครับถือว่าเป็นประมาณ 43% เศษนะครับค่อนข้างเยอะทีนี้ทางท่านผู้บริหารนะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารมาเองเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ กับเด็กและเยาวชนนะครับทุกงานของอบตเนี่ยจะมีเด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมอยู่เสมอเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาเราก็เอาเด็กและสภาเด็กเนี่ยมาเป็นสตาฟในงานนะครับเราก็พยายามขับเคลื่อนให้เขามีตัวตนให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในงานนี้เมื่อก่อนมีเราประมาณหลัก10คนนะไม่20-30 คนนะตอนนี้ก็เกือบ100แล้วที่ว่าอยู่ในเครือข่ายเรานะแต่ว่าทุกหมู่บ้านนะก็จะมีแกนนำของแต่ละหมู่บ้านไม่ใช่แค่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านก็จะมีแกนนำนะครับที่จะขับเคลื่อนงานเด็กและเยาวชนในหมู่บ้านด้วยนะนั่นคือเป็นเหมือนว่าเป็นรากแก้วในเตะของสภาเรา สิ่งที่เราได้ก็คือเรื่องของการร่วมมือนะ4องค์กรหลัก4+1 ตรงนี้เราก็จริงๆเราก็เริ่มทำมาบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นระบบนะแต่พอเราได้เรียนรู้กับทางมะรือโบตกเนี่ยเราทำให้เราสมบูรณ์มากขึ้นนะครับมีความชัดเจนแล้วก็เราเข้าใจว่าจริงๆเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ใช่เราสิ่งที่เราคิดมันอาจจะถูกต้องไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่เราได้มาจากการเรียนรู้ตรงนี้โอเคสิ่งที่เราคิดมันถูกต้องแล้วแล้วเราควรจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับ
ก่อนหน้านี้นะครับปัญหาของเราก็คือมีปัญหาขยะ ล้นนะครับเพราะว่าการจัดการขยะเราไม่มีวิธีการ ในเรื่องของการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเราก็ได้ร่วมกับสสส.นะครับและก็ร่วมกับเทศบาลตำบลมะรือโบตกนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับงบประมาณเพื่อนำไปใช้ในการจัดการขยะในพื้นที่ทำให้เราได้ตกผลึกว่าเราจะทำ ธนาคารขยะให้เกิดขึ้นก่อนที่เราจะมีธนาคารขยะเขาก็จะเก็บ เงินจากผู้ปกครองนะครับเพื่อเป็นกองทุนอาหารกลางวันโรงเรียนตาริกา นะครับพอเราได้เปิดตั้งกองทุนธนาคารขยะนี้นะครับทำให้เราไม่ได้ขอเงินจากผู้ปกครองแต่เราขอขยะเอาขยะมาให้กับธนาคารและก็ธนาคารก็ขายเอาเงินมาใส่ในกองทุนอาหารกลางวันตาริกา เรื่องการจัดการขยะนี้เราไม่สามารถที่จะทำแค่เฉพาะหน้านะครับเราต้องคิดต่อว่าจะทำยังไงให้ธนาคารนี้ยั่งยืนต่อไปถ้าชาวบ้านตระหนักถึง ขยะนะครับสามารถคัดแยกขยะจากต้นทางได้ทำให้ขยะไปสู่บ่อขยะน้อยลงสิ่งแวดล้อมในตำบลป่าลูกาสามเมาะดีขึ้นดีขึ้นต่อไป
คือคิดว่าสสเองเนี่ยอยากที่จะให้สิ่งที่เราลงมาสนับสนุน บางพื้นที่นะคะเราหนุนไป 100% บางพื้นที่เราหนุนไปบางส่วน บางพื้นที่เราหนุนไปมากน้อยแค่ไหน อันนี้อยู่ที่ต้นทุนเดิมของตัวท้องถิ่น ของตัวกำนันผู้ใหญ่บ้านของตัวแกนนำของตัวภาคประชาสังคม ซึ่งอันนี้เป็นการยืนยันจากพื้นที่นะคะว่าถ้าสสไม่ลงมากระตุ้น หรือเพื่อนเครือข่ายไม่ลงมาบอกว่าต้องทำสิมันก็เป็นนโยบายปกติ เข้าระบบปกติของระบบบริการสาธารณะแต่พอเรามาชวนเป็นขบวนเครือข่ายค่ะเขาได้เรียนรู้ได้มีตัวมากระตุ้นเหมือนเป็นแบบตัวเชื้อเพลิงบ้างน้ำมันหล่อลื่นบ้างอันนี้แล้วแต่ว่าพื้นที่เขามองนโยบายมองปัญหาอะไรเงี้ยค่ะแล้วมีการแก้ไขอันนี้มีนวัตกรรมหลากหลายที่เข้ามาจัดการนะคะ